เราจึงตบมือพัน โอ้โหไม่น่าเชื่อ ตาคุณยายที่นี่น่ารักจริงๆเลยนะคะสาธุอนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะตั้งแต่หลอดไฟอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีนี่เราดูกันพวกเราเรากำลังสบายเราจึงตบมือพัน พวกเราเรากำลังสบายเราจึงตบมือพัน พวกเรากำลังมีสุขตัวเกิดได้ใจสุดตัวก็วิ่งอะไรกันแล้วเราส่งมือพัน พวกเราเรากำลังสบายเราพงกหัวพัน รบกวนอย่างนี้นะคะคุณตาคุณยายขามันต้องโบกมือให้เราก็รู้ว่าเป็นการบริหารภายในค่ะให้เราออกวิ่ง วิ่ง ลองดูนะคะพวกเราเรากำลังสบายเราพงกหัวพัน เดี๋ยวเรามาดูกันระหว่างแฟนคลับของพี่ตุ้ยกับคุณตาคุณยายเนี่ยใครจะเสียงดังกว่ากัน แล้วดูพวกเราเรากำลังสบายเราพงกหัวพัน ท่านจะสู้คุณลุงคุณป้าไม่ได้แน่ๆเพราะเสียงดังมากอีกรอบละพวกเราเรากำลังสบายเราพงกหัวพัน เรากำลังสบายเราพงกหัวพันมาพวกเราเรากำลังมีสุขเราเป็นได้เลย ตัวจะวิ่งก็เลยกันได้เราพงกหัวพัน พวกเราเรากำลังสบายเราจึงยังไงพัน รบกวนนี้ค่ะคุณลุงคุณป้าคะเวลายักไหล่ให้เรายักได้ว่าติ้งจ่อง เราควรจะต้อง ตอนนี้ค่ะท่านคะ เขาบอกว่า บุคคลอีกท่านหนึ่งอีกหลายท่านเลย ตอนนี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ตุ้ยหน่อยได้ไหมคะ นะคะ นะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นตัวจริงเขากันว่าพี่ตุ้ยเนี่ยหล่อมาก เป็นข่าวลือที่ล่ำลือมาเลยทำให้เห็นตัวจริงก็คือว่าเป็นข่าวลือจริงๆ คนเล่นแต่เลยคุณตาไม่ได้อีกรอบไหมคะติ้งดองนะจ๊ะขอขนมสดขอไหลมาด้วยนะคะติ้งดองนะคะพวกเราเรากำลังสบายเราจึงอยากไหลพัน เสียงไปไหน เราเรากำลังสบายเราจึงอยากไหลพัน หากพวกเราเรากำลังสบายเราจึงอยากไหลพัน หากพวกเราเรากำลังมีสุขเราเป็นทะเลเลยสุดๆเมื่อทะเลก็เลยกันเราจึงอยากไหลพัน สาธุข้าแต่หลอดไฟศักดิ์สิทธิ์หากคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาท่านใดนะคะทำได้นะแข็งแรงที่สุดขอให้สุขภาพดีวันดีคืนนะจ๊ะเพียง นี่ เราเล็งเห็นแล้วเราเล็งเห็นแล้วนะคะอีกรอบหนึ่งพวกเราเลยกำลังสบายเราจึงส่งเสียงดัง เวลาส่งเสียงดังให้ออกมาจากเอาจากออกจากช่องท้องเลยเราพูดว่าเฮ้ยยา ไอ้ยานะคะพวกเรากำลังสบายเราจึงส่งเสียงดัง เสียงมันมาแผ่วๆเลยนะเนี่ยมันมาแบบจ๋าๆอย่างเงี้ยมายังไง หากพวกเรากำลังสบายเราจะส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังมีสุขเราจะไม่จะ เราจะวิ่งและเราคนเราจะส่งเสียงดัง โอเคค่ะและเดี๋ยวสำหรับต่อไป ก่อนที่เราจะดำเนินกิจกรรมต่อไปนะคะเดี๋ยวนิ้งขอ
ของเธอเธอจะได้ไปที่ถูกที่ถูกทาง ก็พอเดินว่าไม่เดินห่างกับเครื่องขยายเสียงไกลมากไม่ได้เสียงมันจะวูบวาบนะคะก็เลยต้องถอยหลังมานิดนึงแต่สายตานี้ก็ยังมองเห็นคุณตาคุณยายทุกคนนะคะหน้าตาแบบอิ่มเอิบมากเมื่อกี้ก่อนตุ้ยมาบอกว่ารู้จักตุ้ยเพราะดูตุ้ยจากทีวีนะคะวันนี้ตัวจริงตุ้ยมาแล้วหล่อไหมคะ หล่อไหมคะ หล่อค่ะบางคนบอกว่าสวยด้วยนะคะก็ก่อนอื่นขอกล่าวทักทายทาง แม่น้อยก่อนนะคะก็สวัสดีแม่น้อยนะคะสวัสดีอาต่อยนะคะจากตัวแทนจากทีมไซต์ทีมนะคะแล้วก็สวัสดีตุ้ยด้วยนะคะที่มาในวันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก่อน เราได้ยินสถานที่นี้ตอนที่เรามาเราได้ยินว่าเรามาที่ไหนคะวันนี้แฟนคลับวันนี้เรามาที่ไหนกันคะ วันนี้เรามาที่ไหนพัฒนาการนะคะจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีนะคะจริงๆสถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อฉลองปีราชสมบัติของในหลวง 60 ปีนะก็มีกิจกรรมอันนี้โดยแบ่งที่จากที่เราเคยมาทำกิจกรรมก่อนหน้านี้คือที่มหาราชนะคะเราเคยมาที่มหาราชที่แห่งนี้คือถูกแบ่งออกมาเพื่อจัดกิจกรรมเหล่านี้นะคะเพื่อทำให้คุณตาคุณยาย มีที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจมาร่วมสังสรรค์กันนะคะมาทำกิจกรรมด้วยกันนี้ ระหว่างนี้เดี๋ยว ก่อนที่เรา จริงๆจะมีท่านผู้อำนวยการของศูนย์นี้มาด้วยนะคะแต่ว่าท่านยังเดินทางมาไม่ถึงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยแนะนำกันอีกทีนึงนี้ก่อนอื่นอยากให้ตุ้ยกล่าวทักทายท่านผู้สูงอายุคุณตาคุณยายสักหน่อยดีไหมคะได้ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดี อะไรดีครับ คุณตาคุณยายเนาะ สวัสดีคุณตาคุณยายนะครับ ผมตุ้ยนะครับ ผมเป็น มีโอกาสได้ มาทำบุญนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรสร้างความสุขให้กับตัวเอง แล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับ แล้วก็คุณตาคุณยายด้วยในฐานะเขาเรียกอะไรวันเกิดวันที่7ครับ วันนี้วันที่5พอดีว่างวันนี้เลยมาวันนี้ก่อนนะฮะก็เลยมีประสงค์อยากจะกินข้าวตาคุณยายครับผม ตอนแรกก็จะพาคุณตาคุณยายไปเที่ยว RCA ไปเที่ยวผับนะฮะแต่ก็กลัวว่าจะไปเที่ยวกันไม่ไหวก็เลยมาเลี้ยงข้าวที่นี่แทนนะครับผมนะฮะก็ถือโอกาสตรงนี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะมีกิจกรรมต่อไปนะคะ ก็อยากให้ทางท่านผู้อำนวยการของศูนย์แห่งนี้นะคะ เดินทางมาถึงก็เดี๋ยวท่านจะขอกล่าวต้อนรับนะคะ ก็ขอเชิญท่านผู้อำนวยการกันตาดีเติมค่ะ
ค่ะก็เรียนคุณตุ้ยแล้วก็แฟนคลับแล้วก็คุณแม่นะคะแล้วก็ครอบครัวทุกท่านนะคะที่ได้มาจัดกิจกรรมดีๆให้กับคุณตาคุณยายในวันนี้นะคะดิฉันในนามตัวแทนของศูนย์พัฒนาการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีขอต้อนรับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่วันนี้ท่านมามอบความสุขนะคะแล้วก็มามอบความอิ่มเอิบใจให้กับคุณตาคุณยายนะคะคุณตาคุณยายพอรู้ข่าวนะเห็นหนังสือแฟกซ์มาแล้วก็เจ้าหน้าที่มาบอกตื่นเต้นนะคะถามว่าเมื่อไหร่จะถึงวันที่5สักทีนะคะอยากจะเห็นนะคะแล้วก็อยากจะมีคนมาเยี่ยมเยอะๆอย่างนี้นะคะทางศูนย์ก็ขอบพระคุณนะคะนอกจากท่านมาเลี้ยงอาหารแล้วก็นำสิ่งของดีๆมามอบให้กับทางศูนย์แล้วนะคะทางศูนย์ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
โอเค คุณตาคุณยายคะมีใครมองไม่เห็นตุ้ยมั่งไหมคะตอนนี้มีใครมองไม่เห็นตุ้ยมั่ง มีใครยังไม่เห็นตุ้ยมั่งยกมือขึ้น อ๋อคุณตาบอกมองไม่เห็นคุณตานั่งอยู่ตรงไหนตุ้ยเดินแล้วตุ้ยเดินมาให้คุณยายเห็นแล้วเห็นไหมคะนะตุ้ยเดินให้คุณตาคุณยายได้เห็นสัมผัสได้ไหมเอ่ยสัมผัสได้นะคะตัวเป็นๆตัวเป็นๆนะคะสัมผัสได้ตัวเป็นๆนะคะก็ยังไงแล้วแฟนคลับนะคะก็ ยังไงช่วยตบทางให้คุณตาคุณยายนิดนึงนะคะบางทีสายตาท่านเนี่ยสายตายาวก็จริงนะแต่มันฝ้าฟางเนี่ยจะมองเห็นไม่ชัดนะคะเราก็จะให้ตุ้ยค่อยเดินวนๆเวียนๆอยู่เรื่อยๆอย่างนี้นะคะเพื่อให้คุณตาคุณยายได้มองกันอย่างทั่วถึงนะคะนี่ต่อไปเรามาเริ่มกิจกรรมนะคะเพื่อสร้างความสนุกสนานนะคะให้กับคุณตาคุณยายซึ่งวันนี้ตุ้ยยังไม่รู้ว่าเรามีทีมเป็นทีมใหญ่มากเป็นทีมใหญ่มากซึ่งถ้าตุ้ยเห็นก็จะรู้ว่าใหญ่จริงนะคะใหญ่จริงก็ขอเชิญนะคะทีมจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยคุณหนุ่งหนิงกับทีมงานค่ะ
ขอบคุณค่ะ ปกติเป็นครูพละนะคะคุณตาคุณยายคะ วันนี้เป็นครูพะโล้ไปก่อนแล้วกันนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการปรบมืออีกครั้งหนึ่งเราบอกแล้วเราจะแบ่งเป็น2ทีม วันโห วันนี้เท่าที่ดูเนี่ย รู้สึกว่าหน้าตาของทุกท่านเนี่ยอายุใกล้เคียงกัน ประมาณ30 กว่าๆใช่ไหมคะคุณตาคุณยายคะก็บอกเวลาจะดูที่ความอะไรนะความสูงอายุเนี่ยไม่ได้ดูที่ไหนนะไม่ดูที่หน้าตานะเขาบอกว่าดูที่การทำงานของเรา ไม่เชื่อลองดู ระหว่างคุณตาคุณยายกับพี่ๆแฟนคลับนะลองดูว่าดูแค่การปร มือก่อนลองดูทีนะตบมือหนึ่งครั้ง โอ้โหเป็นไงเป็นไงดูคุณตาคุณยายที่นี่ ทุกท่านเป็นไงคะ อะไรอ่ะ ยังกดอยู่เลยอ่ะ อีกทีตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง สาธุใครร่วมมือนะคะขอให้กิจการงานรุ่งเรืองเถิด ค่ะลองดูตบมือสามครั้ง มีของแถมให้ด้วยนะ เตรียมเลยค่ะตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ รบกวนท่องอีกค่ะ1 2 3 4 5ขอเป็นเสียงมาเลยนะคะ1 2 3 4 5อีกทีค่ะคุณตาคุณยายไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ1 2 3 4 5สุดยอดมากค่ะขอจังอีกนิดนึงนะคะ1 2 3 4 5แล้วด้วยค่ะ1 2 3 4 5เสียงไปไหนจ๊ะ1 2 3 4 5อ่ะ1 2 3 4 5ตบมือห้าครั้ง1 2ตบให้ดังกว่านี้ข้างบนค่ะตบข้างบนห้าที ตบกับที่เหมือนเดิม ตบไปทางซ้าย แล้วย้ายมาทางขวา ตบมือไปมา หัวเราะดังๆห้าที ทุกท่านอาจจะไม่รู้ว่าการตบมือเป็นยังไง